สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม YouTube ช่องเกษตรเก้าเก้าเก้านะครับ มื้อนี้เราก็มานำเสนอนะครับผม วิธีการนะครับ บังคับให้ต้นม่อนออกลูกนะครับ ต้นม่อนมีแต่ใบนะครับ ออกลูกนะครับผม รับชมกันเลยครับผม เห็นตะกร้างยังซี่ยัดพึ่งตกใจนะครับผมอ่านี่คือการบังคับก็ให้ต้นม่อนออกลูกออกผลนะครับผม ต้นม่อนของเฮานะครับ มีแต่ใบนะครับเนาะ อ่ามีแต่ใบ ออกหมากออกผลให้เฮาจะเคลียร์นะครับเนาะ มันก็มีวิธีการครับผม ให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมตัดยอดเลยครับ ตัดยอดทุกยอดนะครับ ตัดยอดทุกยอดแล้วก็ รีบใบออกให้หมดนะครับ ผม อ่า ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมต้นม่อนของเฮานะครับ ต้นม่อนของเฮาสิออกยอดมาพร้อมกับหมากนะครับ ผม อ่าพร้อมกับหมากน้อยๆนะครับ บ่แม่นว่าม่อนของเฮาสิออกตั้งแต่หม่องยอดนะครับ ผม อ่า นี่ครับผม ทุกกิ่งทุกก้านนะครับ ผมจะมีตาดอกอยู่นะครับ ครับผม ใส่แป๊บ นะครับผม ทุกกิ่งทุกก้านจะมีตาดอกครับผม อ่า ตาดอก ตายอดนะครับ ต้นม่อนของเฮาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ หลังจากที่เฮารีใบออกแล้วนะครับ ผม อ่า ต้นม่อนก็จะออกยอดมาพร้อมกับ ดอกนะครับ ผม อ่าพร้อมกับหมากเลยนะครับ ออกเต็มต้นนะครับ ผม ต้นม่อนต้นนี้นะครับ ได้มาจากจังหวัดลำพูนนะครับเนาะทางญาติอยู่ลำพูนเพิ่นเอาไม้ปลูกนะครับ ผม ปลูกหนึ่งปีแล้วนะครับ เขาได้บังคับ ทำการเอาลูกสองเทื่อแล้วนะครับ อ่า ใบลักษณะนะครับ ใบลักษณะที่เฮาต้องที่เฮาพร้อมที่จะเอาลูกนะครับ ยอดจะบ่ค่อยแตกนะครับ จะบ่ค่อยแตกยอดอ่อนแล้วที่นี่นะครับ ใบของเขาจะสีสีเขียวเข้มนะครับ ผม อ่า สีเขียวเข้ม ก็คือเขาพร้อมแล้วนะครับ ที่จะออกลูกนะครับ เราก็ทำการ รีใบออกให้หมดแล้วนะครับ รีใบออกให้หมดเลย นะครับ เริ่มออกตายอด พร้อมดอกพร้อมหมากออกมาให้เห็นนะครับ ผู้ใดมีต้นม่อนนะครับ ก็ลองทดสอบเบิ่งครับผม เขาบ่ได้ปลูกต้นม่อนแต่ แต่อย่างเดียวครับผมเบิ่งข้างล่างนะครับ ต้นม่อนของเขาก็จะกลายเป็นพี่เลี้ยงกับทุเรียนนะครับ ผมอ่าทุเรียนต้นนี้ปลูกได้สองอาทิตย์นะครับ ต้นม่อนก็จะเป็นอ่าผาสะแลนนะครับ กันแมงนะครับ ก็กัน กันแดดนะครับอ่าช่วงมกรากุมภามีนานะครับ ช่วงที่ร้อนคักๆนะครับเนาะ ก็จะเป็นสะแลนเป็นหยังคือบ่เอาผาสะแลนมากลางนะครับ เป็นหยังคือใส่กับห่มไม้นะครับนะ ต้นไม้นะครับ จะคายออกซิเจนออกมานะครับ ผม อากาศที่ลงมากับพื้นล่างนะครับ จะเย็นก็ผ้าสแลนนะครับ อ่า สังเกตได้ว่าเฮาย่างเขาห่มนะครับ มันจะเย็นก็อยู่ใต้ผ้าสแลนนะครับเนาะ เขาไม่ได้ปลูกแต่ สองอย่างนะครับเขาก็มีปลูกนะครับ ผม อ่า ต้นลูกท้อนะครับเนาะ ต้นลูกท้อครับผม ปลูกผสมผสานครับ ตรงนั้นก็จะมีสีดากิมจูครับข้างล่าง ต้นมอน ต้นทุเรียน อ่า ทุเรียนก็คือการทดสอบนะครับผม ถ้าปีนี้รอดนะครับ ปีหน้าเขาก็จะ เต็มที่กับทุเรียนจากสิบเก้าต้นนะครับ ปีนี้เขาทดสอบสี่ต้นนะครับเนาะ ต้นมอนนะครับผม เบื้องรอบๆสวนครับผม อ่า เดี๋ยวผมผมพาไปเบื้องเทคนิคของการปลูกทุเรียนอีกจักหน่อยนะครับเนาะ เทคนิคทุเรียนของเฮานะครับเนาะ อันนี้ก็ทดสอบนะครับผม นี่คอหลักๆของเฮาก็คือ เฮาปลูกต้นบกฮุ่งแม่นบ่ครับ ยามแล้งฝนตกมาหนักๆต้นบกฮุ่งบ่ตายบ่ตายนะครับ แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับผม ราก รากต้นไม้จะบ่แฉะนะครับ ต้นทุเรียนบ่มักต้นไม้เอ่อรากแฉะนะครับผม มักน้ำผ่านนะครับ ก็ได้ยกโคกขึ้นมานะครับ ผมยกโคกห้าสิบห้าสิบเซนนะครับ ผมอ่ายก ยกโคกขึ้นมาจากน้อยกบ เป็นหยังก็เฮ็ดโคกหน่อยนะครับ ผม ก็เพราะว่า เขาจะค่อยๆถมนะครับ ต้นไม้ถ้าถือดินไม้นะครับ จะงามนะครับ จะงามเร็วถ้าเขาไปกบเทื่อเดียวนะครับ ดินแน่นนะครับเนาะ ต้นไม้จะงามซ่านะครับเขาเอาใส่หลักการนั้นนะครับ ผม แล้วเขาก็ใส่ไม้ไผ่ครับผม ไม้ไผ่มีรูนะครับ เจาะรูแหว่งล่าง สามต้นนะครับ ผมเพื่อจะหนาแรงนะครับ ผม หนาแรงหดน้ำตั้งแต่ข้างบนมันอาจจะบ่ลงข้างล่างนะครับนะครับเขาก็ หดลงล่างนะครับ ผม อ่ามาเบิ่งข้างบนครับผม ระหว่างที่เขาปลูกทุเรียนทดสอบนะครับ ผมนะเขาก็จะได้กิน มะละกอนะครับ ผมต่อไปจะกินกล้วยหอมทองนะครับเนาะ การที่ปลูกใต้ต้นกล้วยต้นไม้นะครับก็หลักการคือคายออกซิเจนคือดัง ได้ว่าไว้นะครับ ผม แล้วเขาก็จะมีบักน้อยนานะครับ ผม นาน้อยน้อยนาครับ คือปลูกเครือเดียวนะครับ อันใดเป็นหมากก็กินตัวนั้นนะครับ อันใดให้ผลผลิตดีนะครับ ผม อันใดให้ผลผลิตดีก็ เขาก็ มุ่งเน้นตัวนั้นนะครับ ผมอ่าจะไม่ได้เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ผม YouTube ช่องเกษตรเก้าเก้าเก้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมขอบคุณครับ